สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนผู้ปอกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆ
บ่วง
ตอนนี้ก็กำลังขัวน้ำหนาข้าวปุ้นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สีมือปลาว่าเอาบ่แม่น
สีมือปะว่าในใส่ บ่าวมีเป็นคนปรุงปะว่าแขกโคลนซื่อ
ไปย่อกระทุงเส้นมันออกมาโลด
ไปย่อกระทง
สบายดีพี่น้อง
กระปุ่นมาซีมรอด
เจ้าจอยเป็นตากล้องให้พี่น้อง
ซอจอยได้เป็นคนซีม ไปเอาอัน
จ้า
ให้ซอจอยเป็นตากล้องแล้วจะไปเอากระปุ่นมาซีม
มันซิมได้พี่น้อง
ให้เจ้าจอยเป็นตากล้องให้พี่น้อง
ผมนะบ่มีซิมเหรอ ปลาเนาะให้ตลดเนาะ ใบกูพี่น้องลงแล้วเด้อ
ขัวน้ำหนาข้าวปุ้นพี่น้อง
ใบมะกรูดพี่น้องอยู่ซ้ายใบมะกรูดบ่าวมี
นั่นแหละ
เนาะพี่น้องเท้าจ่อยว่าบ่ถือ
หนูว่าไม่ถือค่า
ใบมะกรูดระเบาดาเอามา
แม่น สนุกที่
เฮ้ยของโตคือน้ำลายแท้
สนุกที่พี่น้องสะคอน
เดี๋ยวต้องโซมามันก็บกเองมัน
อืม
ใช้ความมัน
พี่น้อง ใส่กระแปะ
มันตัดแล้วนะคะกินกับแป๊ะ
แม่กับปุ้นพี่น้อง
เป็นไหมฮะไอ้มีผัว
โอ้ย
โอ้ยตากล้องกัน
อืม
เลี้ยวน้ำแต่นะเลี้ยวน้ำแต่ผู้ชาย
นั่นแหละ หนูขาดผู้ชายไม่ได้
โนขาดผู้ชายบ่ได้
นั่นคือปุ้นพี่น้อง
กูหนังไม่มี
เจอบ่ได้ บ่
โอ้บ่มีฮะ
เจอบ่ได้นั่นนี่
ใส่หม้อ
บ่มีพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งนัวค่ะ นั่นแม่ครัวกับสามคนพี่น้อง น้องแคทกับป้าว่าพี่น้อง
ซอยกันพี่น้องมันสิได้แล้วไวๆ
<coughs> แม่น
มันยังหลายอย่าง
ซอยกันพี่น้อง แต่บ่ทันหันเตรียมมื้ออื่นเด้อ
2 โลบ่ถุงหนึ่ง โลนึง
เฮ้ยในใส่ผู้บ่าวต้นน่ะปิ่นกล้องไว้ใส่ดู
พี่น้อง
สบายดีเนาะ
หมากอยู่เฮ้ย
ผู้บ่าวซะจ่อย
ฮะ
หมากอยู่
มักอยู่ค่ะแต่เราไม่เอาค่ะ
ผัวเขาผู้บ่าวคอยพี่จ้อย
เพราะเขากับเป้าหมายพี่น้อง
เออพวกเขาเป้าหมาย
หมูแรงหมูแรง
เจอกันพี่น้องมื้อแลง
เล่นมากระหลอกนะ
ยังไงเมียพี่น้องสามีเพิ่นเด้นี่
ตอนใดตอนใด บ่
ฮะ
ตอนใด
สามีเพิ่น
ไป
สามี
หมูแรง
<laughs> ภรรยาเฮ้ย
พัฒนาพี่นะ
เออภรรยา
ว่าผิดพี่น้อง ว่าผิดเด้อขอโทษเด้อ
ผู้นั่นบ่แม่นสามี
อืม สามีก็มันก็เป็นของฉันค่ะ
สามีเธอสิเป็นของฉันค่
แม่น
มึงสิยืมกูจักมือ
ะ ขึ้นเท่าไดเฮ้ย
ประมาณ ประมาณ5มื้อพี่น้อง
จ่ายมา
ขึ้นเท่าไดเฮ้ย
หา
ขึ้นเท่าได
10,000พี่น้อง
ขึ้นละ 10,000
หาคืนเอาไปหาคืนเอามาจ่าย10,000เอาไปโลด
ต้องซิมก่อนนะคะแล้วจ่ายค่ะ
ต้องซีมก่อนน่าจังสิจ่าย
ซิมก็เสียเงินแต่ว่า
อืม เออเสียต้องเสียสิ
ซิมอันซิมมันซิมกระจายหน่อย
อืม
มาติดใจแต่ใจหลาย
อืม นั่นแหละ นั่นก็ปุ่นพี่น้องเอ้ย
เธอเป็นคนหยัง10,000น่ะเธอเป็นคนหยัง
แซ่บแซ่บนั่นก็ปุ่นพี่น้องแต่นำมาทันซิมดอก
ไปยกมานะแม่ข้าวปุ้นมากิน
ยอดพี่น้อง มึงไอ้มีคนเฮ้ย
นี่พี่น้อง
แม่กระปุ่นมากิน
เซฟหมี
ค่อยสีนี่
เอาอีกเลยมา
ซิมมันนะฮะ
กะทิมันต้องซุกซ้ำกะทิไม่ได้หมด
ซิมรสมันเป็นจังดอก คุณแม่
ไปเอากระปุ่นมานะแม่มาซีนั่น
คุณแม่ใส่ชุดสีแดงสวย
ก็มักสีแดงสิ
ดูก็ท่าทางจะไม่อร่อยหรอก ฝีมือฉันอร่อยกว่า
ทำไมเธอเว้าอย่างนั้น
รองเท้า
บ่มีว่าจะพิมพ์จองให้เลยทิ้งเอาไป
เอาไปเจ๊บอก
นี่ไงแม่ครัวพี่น้อง
ระวังไอ้มีถิ่มจองให้ได้เจ๊เอ้ย
ถ้าสิแซ่บพี่น้องมื้อนี้นะ
ซิมดูสิจ่อย
ชิมจอพี่น้อง
อร่อยไหม
ให้ชิมจอพี่น้องเอ้ยกินได้ติ
ข้าวปุ้นอยู่ไหนนี่เจ๊
เจ๊อยู่ไหนพุ่นปุ่นเจ๊
ไปยกมาข้าวปุ้นนะ
เอาสิอ่ะตักปุ่นนะ
เพิ่นให้เองถ่ายบ่
จ้าเร็วๆตักปุ่นกัน
โอ้ยจะขึ้นไปเอาก็ได้เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เจ๊ซีหมูก่อน
ชิมดู อ้าวก็ชิมน้ำแต่ว่าไปชิมต่อด้วย
เออ
เฮ้ย ซุกเบิดมือ
เฮ้ยแม่ประแค่ลูกเด็กหน่อยลูกแค่
ซุกเบิดมือมัน
ลูกหลานเล่น
เป็นไร
เฮ้ยบางแน่น่ะเขามายืนเฮียงกัน มายืนเฮียงเมียเขาเลยเฮ้ย
อ่ะพี่น้องหมดเรื่องนะ
นี่คือน้ำยัง
เธอเฮ็ดใส่สคา
โอ้ยอีตาตากล้องข่อยนะ อย่าเห็ดใส่ตากล้องข่อยไร
เฮ็ดใส่ซาวจอยซาวจอยอีสา
มันสิทีมกล้องข่อยแล่น
สังหึงค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ฉันหึงค่ะว่าซ่าน
สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดี
ฉันหึง
ห่วงค่ะ
โนนสูงบ้าน
หวงค่ะหึงค่ะนางบ้า
กำลังเตรียม
เตรียมงานพี่น้อง
แต่หม้อนี่เฮ็ดแค่ซิมเซิร์ฟเซิร์ฟ
ปาขนาดเซิร์ฟเซิร์ฟ
ปรุงเรียบร้อย
ย่างมาสุก
ส่วนหมอใหญ่ซองหมอก็ยัง
แม่น
สีมือป้าว่าพี่น้องมานี่
ว้า
เอา
แซ่บแน่นอนวะ
ว
น้องแคทด้วย
กินบ่ได้ก็กินกินบ่ได้ก็เททิ่มเอา
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ห่อมือเฮือนพี่น้อง
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
พี่น้องอยู่ในงาน เดี๋ยวเจอมาลากากีซีเอามาชิม
สวยเอาอีกนะใส่ถือนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่
ฮะ
ฮะ
น้อง
ติดตาม
ฮะ
มากับพีเหรอวะเจ๊
เดี๋ยวไปหลอกกันกันผีตลอดผีกับผีพ่อผีเก่าหลัง
จอย ทางด้านของคุณแม่ที่
ผีจะมากับผี
เอาถ้วยอาจารย์มา อันนี้แม่นเอามาซิม
เจ๊เอา
ก็ลงหน่อยนะ
เอาบ่บ่ดอกก็ยังไม่ตัวรู้จัก และที่มันกันได้ดี แม่น
บ่อยากมีดอกผัวปวดหัวปวดสมอง
เสียสมัยผมถักโม่
จอยจะตั้งมาดัง
เตะ
ถ้ามันล่มทับหมอนี่นะซวย บ่แม่นซวยแล้ว
เดี๋ยวเสียมาซิมหุ่นหม้อแรก
นี่คนแบบเป็นคุณลสตรีน่ะนี่
พี่น้องบ่แม่นว่า
เผื่อนั่งเด้อ
บ่แม่นอย่ามาว่านางเด้อว่ามาฮอดแล้ว
ย่านมันเจ็บสินี่
บ่แม่นนางเฮ็ดเวียกแล้วแล้วเด้อจ้า กันหน่อยหนึง
ก็นั่ง เหยื่อไม่ได้จ่อยเขาซอยแล้ว
สามผัก สามผัก
มึงกินบ่อิ่มเอาใส่กะละมังนี่เอา
เมียเจ้าสิฮู้อยู่บ่ว่ามันโถอีหยังคือโถเจ้านั้นไปหาถั่ว
เจ๊เด้
นี่แม่เฒ่าเด้นี่
มาเป็นกรรมการที่ขอบคุณที่นี่นะ
มามามาเด้อขอบคุณแล้วเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าแซ่บแน่นอนเพราะว่าบอก พัวปะว่านะจนบ่ป้าบ่วง พูด จนบ่ป้าบ่วง
คนบ่กินถั่วงอก
ไผบ่กินถั่วงอกนะ บ่กินถั่วงอกให้ไปเอาหยัง
โถ
บ่กินถั่วงอกให้ไปเอาถั่ว ถั่วฝักยาวหรือถั่วงอก
เข่งได้ส่ง
ถั่วงอกก็กินบ่ได้กะหล่ำก็กินบ่ได้
เอาอันนี้เจอนำได้พี่น้อง อันนี้ แล้วนะ เออขอบใจเลยนะ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ถั่วฝักยาว
อุ้ยต้นใหญ่ทำนั้นแหละนะ
นะ
บ่รู้
โอ้ย
หม้อสำหรับซิมเนาะ ส่วนหม้องานก็จะเป็นหม้อ
หม้อยกแหกก็ได้ยกใต้ก็ได้
ไม่ทำกระสุนท่าสิ
กำลังสีซิมอัน ข้าวปุ้นพี่น้อง
จับยืนอิงละโคอยู่มีว่าวมีจ่า
มีอยากเว้ามีอยากจ้านี่แหละ
ผมอยากกินยำพากันมานี่เฮ็ดงานยังแน่นี่ซอยยังแล้ว
โอ้นักก็เห็ดหลายอย่างเน็ตเนาะ
บอกว่าเห็นหน้า แน่นอน
มีการนั่งก็สิมาขอดข้าง ปังบ่ายเนี่ยพี่น้องเกือบค่ำพอแหละ นั่งก็มีเวียกแต่คนมีเวียกแต่คนมีงานนะจ้า
วันนี้งามบ่พี่น้อง ลูกสาวเพิ่น
เยี่ยมพี่
สามแดงนะจ๊ะลูกสาวก็ใส่สีแดงนั่นมัน
ผู้ใดอันฝากอัน ซอเขียนคิวมาให้
รายการแล้วนะคะ
สวยที่สุดในสามโลก
รอ
สวย
อีแม่มันบ่มีก็เฮ็ดเอาบ่โลก
จ้า
โอ้ย
อีเทนใหม่จ้ะ
มืออื่นกูกติเกียนสีแดงกูกัน
ฉันจะเขียนสีป่า
ของใคร
ปากกันไปเลยจ้า สู่ตาย
จอยก็บ่นั่งพี่จอย
ถั่วงอกกินบ่ได้เฮ้ยไปตั้งใหม่
หม้อแรกก็ญาติกันตักแน่พี่น้อง แดดก็เริ่มซ้อน
หิวพี่น้องเอ้ยหิวยากกันสนั่นหวั่นไหว
อาซีมรู้จอยแซ่บเยอะ ปุ่นเฮา ลูกชิ้นฝาตีนไก่พี่น้อง เรามีทำเอง เอาตีนไก่มาหาใส่ว่าจอย
เอ้าเฮ้ยมันข้าไหม
เจ้าผสมเครื่องเสีย
กินได้ไหมเด้อ
เครื่องเสพมาแล้วป้าว่า งัดทางงัด
ทางงัด
เจ๊เครื่องเสพมาแล้ว
แค่นะฮะ
ตอนนี้เวียกงานเฮาก็เริ่มเตรียมของแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วแหละยังบ่หลายอย่าง
ที่งานก็สิบ่รับปานใด
มื้ออื่นก็สิ
ซับซื้อซอยหยังน่ะมั้ง
อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สบายดี ขอบใจ
สิหาผัวฝรั่ง
สุผู้สุคนเด้อที่เข้ามากดติดตามช่องน้องแคทเนาะ ขอบคุณหลายๆ
เจ้าจนพี่น้องมาเด้อ มากินบุญนำกันพี่น้อง
กินบุญ
ครับเนาะ
ตัวนี้แหละแซ่บเนาะ
มันบ่แม่นน้ำ
สอง
โอ้
เอา
ขอน้ำข้าวปุ้นหน่อย